สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องนะคะ ค่ะวันนี้นะคะแอดนีก็มาตามตัวเลขนะคะที่ถูกที่เข้านะคะที่ วัดบ้านจบกนะคะเป็นบ้านของลุงสุทนนะคะท่านผู้ชม ที่มีรูปเหมือนหลวงปู่สวงนะคะใหญ่ที่สุดนะคะ ค่ะมาตามตัวเลขนะคะจุดธูปได้นะคะเต็มๆนะคะท่านผู้ชม ค่ะจุดได้เจ็ดห้าสองนะคะท่านผู้ชม งวดเจ็ดสองสองเจ็ดนะคะก็เข้าสองตัวเต็มๆนะคะ ให้น้องผู้ชายคนนี้นะคะ จุดอีกรอบหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ยี่สิบอ่ะ
อืมสองศูนย์
ยี่สิบ
สองศูนย์อยู่ข้างหน้า
สองศูนย์ ไม่ดีได้ลาบมา
นะคะตัวเลขนะคะมาแล้วนะคะ
เขาบอกว่าถ้า ตกลงแล้วถ้า
ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะท่านผู้ชม
เน้นทำความ เห็นซึ่งลง
ทำไมมันมีหัวแบบนั้นอีกอะ
ถ้าคิดอ่านดีแน่ไม่แพ้เขา ถามคนไข้น่ารัก
สองคิดว่าสองนะคะท่านผู้ชม
น้องเนื้อกันเลย โคตรมุโอ้ย
ก็ดีด้วย
มาดูมาดูทูบนี้ทำไมมันแปลกจังเลย
เป็นอะไรคะ
ดูนี่
ยี่ทำไมมีแบบนั้นล่ะคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมมีข้างข้างข้างหลังสองเลยข้างหน้ามันขีดเลขหนึ่ง
ใช่
หนึ่งสอง
มาดูก่อนแปลกมาก
อืม
เนาะ
จ้ะ
ไม่เคยเจอแบบนี้ เจอแต่มีแต่ตัวเดียวโดดๆเลยนะ
นี่เหมือนน้าจุดได้ที่บ้านแบบนี้เลย
ใช่ มันมีจุดอีกเหมือนคนเนาะ
ใช่ค่ะ
สอง สองต่อมีหนึ่งมีหนึ่งอยู่ข้างหน้า เนาะ
จ้ะ แต่มองไปมองมาก็เหมือนเลขหกมากเลย
ขีดอะ ขีดมาเหมือนหนึ่ง
อืม
ไหนมาแล้วเนาะ
มาแล้วค่ะ
สองหนึ่งสอง
จ้ะ
ทูบก็จะหักตรงกลางเบี้ยวๆแล้วนี่
จ้ะเบี้ยวแล้วค่ะ เริ่มหักเริ่มงอแล้ว
จุดขอ รูปเหมือนหลวงปู่สวงนะคะองค์ใหญ่นะคะใหญ่ที่สุดนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่บ้านจบกนะคะตำบลตะวังอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม มาของวดแรกก็ได้เนาะ
จ้ะเข้าเต็มเต็ม
เข้าเต็มๆนะคะสองตัวงวดเจ็ดสองสองเจ็ดนะคะ งวดที่ผ่านมาก็ไม่ได้ตามนะงวดวันที่สิบหก
จ้ะ ก็ไม่ได้ตามค่ะเพราะว่า
ไม่ได้ตาม
ติดภารกิจ <laughs>
ก็เลยมาตามงวดหนึ่ง หนึ่งกรกฎาคมนะคะสองห้าหกสี่นะคะท่านผู้ชม
หนึ่งกรกฎา โอ้ยธูปงอแล้วค่ะจะหักแล้ว
สองหนึ่งสอง
จ้ะ
สองอยู่บนหนึ่งอยู่กลางสองอยู่ล่าง
จ้ะ
เขาเรียกเลขหามเลย
อืมเลขหามเขาเรียกเลขหามเนาะ
ครับ
สองหนึ่งสองหรือว่าสองสองหนึ่งหรือว่าหนึ่งสองสองก็ได้นะคะท่านผู้ชม
เขาเรียกเลขหาม
สองสอง
จ้ะหรือว่า
หนึ่ง
จ้ะ
ตัดเล่นเอานะคะเนาะ
จ้ะ
แต่เลขหามสวยนะ
ตัวเลขก็มาอยู่ตรงกลางด้วยนะคะอยู่ข้างๆนะคะท่านผู้ชม
อยู่ริมเลย
ตอนที่จุดเห็นหนึ่งมันหนึ่งอะแต่ว่ามันแตกไปเลยเห็นไหมเห็นไหมรอยผุๆนะ
จ้ะ จ้ะ
มีแต่หนึ่งกับสองเท่านั้นเลยเนาะ
จ้ะ มีแค่สอง
ตัวเดียวกัน
จ้ะ
หนึ่งกับเจ็ดก็ตัวเดียวกันเจ็ดสองสองเจ็ดก็ได้ สอง เจ็ดสอง สองหนึ่งสอง สองสองเจ็ด
จ้ะ ก็ตีได้หลายตัวนะคะเพราะว่าหนึ่งกับเจ็ดก็ตัวเดียวกันก็
ค่ะ
ตีได้อยู่
อ่านี่นะคะท่านผู้ชมแอดมินีก็ได้มาที่วัด บ้านจบกนะคะเป็นบ้านของคุณลุงสุทนนะคะท่านผู้ชม รู้จักลุงสุทนนะคะให้มานะคะว่ามีรูปเหมือนหลวงปู่นะคะองค์ใหญ่นะคะ อยู่ที่วัดบ้านจ วัดบ้านจบกนะคะ บ้านของลุงสุทนนะคะ ก็ลูกชายของลุงสุทนนะคะก็ได้บวชที่นี่ด้วยนะคะท่านผู้ชม รู้จากลุงสุทนนะคะให้มาขอโชคขอลาภนะคะรูปเหมือนปู่ องค์ใหญ่นะคะรูปเหมือนหลวงปู่สวงนะคะองค์ใหญ่นะคะที่ วัดบ้านจบก ตำบลตาวังนะคะอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินีให้ท่านผู้ชมนะคะดูบรรยากาศ รอบๆวัดนะคะ แดดร้อนมากเลยค่ะ ก็มีองค์พระพุทธรูปนะคะองค์ใหญ่ๆมากเลยนะคะ ค่ะรูปเหมือนนะคะหลวงปู่สวงนะคะท่านผู้ชมดูตรง ตรงตักนะคะของ หลวงปู่นะคะท่านผู้ชม จะมีเชือกนะคะ สัญลักษณ์นะคะก็คือเชือกนี้ก็คือเวลาปู่เล่นว่าวนะคะท่านผู้ชมตอนเด็กๆนะคะ รูปใหญ่มากนะคะท่านผู้ชม สัญลักษณ์นะคะของหลวงปู่สวงนะคะก็คือไก่นะคะไปที่ไหนก็มีไก่กับว่าวนะคะ ว่าวใหญ่นะคะท่านผู้ชมอยู่ข้างหลังนะคะอยู่ข้างหลังของ อ่าหลวงปู่นะคะ หลวงปู่อยู่ที่ไหนนะคะแอดนีก็ตามไปทุกที่นะคะ ค่ะเดี๋ยวแอดมินีนะคะให้ท่านผู้ชมดูป้ายวัดนะคะท่านผู้ชม เนินสว่างเทพศิลานะคะท่านผู้ชมบ้านจบก ตำบลตาวังอำเภอ บัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะคะ วัดนะคะ เขาเรียกแต่วัดบ้านจบกนะคะเอ็ดนีก็เลยเรียกวัดบ้านจบกตามนะคะ ค่ะเอ็ดนีก็มาตามนะคะตัวเด็ดๆนะคะตัว ตัวเลขนะคะที่ปู่ให้ถูกนะคะ จุดธูปขอปู่นะคะปู่ก็ให้ เจ็ดห้าสองนะคะ แต่งวดสิบหก มิถุนายนไม่ได้ตามนะคะท่านผู้ชม มัวติดธุระนะคะ ก็เลยไม่ได้ตาม ก็เลยมาตามงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะคะ ตามเหมือนเดิมนะคะให้กับท่านผู้ชมนะคะหลังจากที่ ไม่มีติดธุระอันใดแล้วนะคะก็จะมาตามตัวเลขนะคะให้กับ ท่านผู้ชม เอฟ ซี นะคะแฟนช่องได้รับชมเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเช่นเคยค่ะ ค่ะตรงนี้นะคะเดี๋ยวเอ็ดนีให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ค่ะตรงนี้ก็เป็นแม่ตะเคียนนะคะ แล้วก็รูปเหมือนหลวงปู่สวงเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม อ่า หลวงปู่ที่ใส่ชุดขาวนะคะ เหมือนมากจริงๆนะคะท่านผู้ชม แอดมินได้สอบถามกับลุงสุทนแล้วนะคะลุงสุทนก็ได้บอกว่ามี รูปเหมือนหลวงปู่สวงนะคะที่ ใส่ชุดขาวแล้วก็ใส่แล้วก็ผมยาวนะคะ ถือไม้เท้านะคะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมเห็นแล้วก็กดสาธุสาธุนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะคะ ท่านผู้ชม แอดมินีขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ